นมัตถุรัตนตยัสสะขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยม ที่ได้มาร่วมในการประพฤติในการปฏิบัติ ในการฟังธรรมโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ สาธุ วางมือลง ก็ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลาย ที่แรกก็ว่าจะไม่เทศแล้ว อันนี้ก็ไปงานไปทำบุญด้วยไปเทศด้วย แต่ว่าเห็นคุณยายแล้วก็ อยากเทศ สงสาร ก็ถือว่าให้มันเป็นบุญเป็นประโยชน์มากน้อยก็ยังดี ที่จริงพวกเราก็เป็นผู้มีธรรมอยู่ คือได้ศึกษาได้ภาวนาได้ปฏิบัติพอสมควร แต่ว่าธรรมะเนี่ยมันก็ต้องรักษา แล้วก็ต้องทำให้เจริญ ทุกอย่างเลยนะ ไม่เฉพาะธรรมะ ถ้าเราไม่รักษาถ้าเราไม่พัฒนา มันก็จะนำมาซึ่งความเสื่อม ไม่มาก็เกิดความเสียหาย ก็จะไม่ได้โอกาสไม่ได้ประโยชน์ไม่ได้คุณค่า แต่ถ้าเราแบบดูแลรักษา สิ่งเหล่านั้นก็จะได้แบบใช้ให้นาน หรือว่าคุ้มค่า หรือว่านำพาให้เกิดความเจริญ ธรรมะก็เหมือนกัน การปฏิบัติก็เหมือนกัน เรื่องเหล่านี้เราก็ต้องรับผิดชอบตนเองนะ บางครั้งก็ไม่ใช่ว่าเราต้องอาศัยเฉพาะครูบาอาจารย์ อาศัยหมู่คณะ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว เราต้องพึ่งตนเอง อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะ เรื่องการพึ่งตนเอง จะทางโลกก็ดีจะทางธรรมก็ดี ทางโลกถึงเราจะมีพ่อแม่ ถึงจะมีคนช่วยเหลือ แต่ถ้าเราไม่สามารถรับผิดชอบตนเองได้ วันหนึ่ง ถ้าเราไม่มีพ่อแม่ไม่มีคนช่วยเหลือ เราจะช่วยตนเองได้ไหม เราจะรับผิดชอบตนเองได้ไหม ฉะนั้นเราทั้งหลายก็ต้องศึกษาหาความรู้ หรือว่าพัฒนาชีวิต ให้สามารถที่จะ รับผิดชอบตนเองได้ ไม่เป็นภาระของพ่อแม่ หรือว่าสามารถที่จะนำให้เกิดความเจริญจนกลับมาดูแลพ่อแม่ได้ หรือว่าดูแลคนอื่นได้ สุดท้ายเราก็ไม่ต้องพึ่งใคร เราพึ่งตนเองได้ช่วยเหลือคนอื่นได้ อันนี้คือทางโลก ทางธรรมก็เหมือนกัน การปฏิบัติของเราเริ่มต้นเราอาจจะต้องพึ่งครูบาอาจารย์พึ่งหมู่พึ่งคณะ แต่วันหนึ่งพวกเราก็ต้องพึ่งตนเอง เพราะว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยงแล้ว ชีวิตเราก็เปลี่ยนแปลงไป ครูบาอาจารย์ก็อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยหรือว่าเราอาจจะไม่ได้อยู่กับครูบาอาจารย์ หมู่คณะคนที่ดีๆคนที่คอยช่วยเหลือดูแลเรา วันหนึ่งเขาอาจจะช่วยเราไม่ได้ วันหนึ่งเขาอาจจะจากเราไป วันหนึ่งถ้าเราไม่มีธรรมะพอหรือว่าไม่เข้มแข็งพอ วันนั้นเราจะพึ่งใคร จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต วันที่เราจะตายจากโลกนี้ จะมีคนรักเราขนาดไหนจะมีคนที่แบบ เป็นห่วงเราขนาดไหน หรือว่าอยากช่วยเหลือเราขนาดไหน แต่ว่าสุดท้ายเขาก็ต้องแบบ เหมือนกับ ไม่สามารถที่จะช่วยเราได้อยู่กับเราได้เราก็ไม่สามารถที่จะ อยู่กับเขาได้ เพราะว่าสุดท้ายเราก็ต้องจากกัน อันนี้เราก็รู้นะไม่ใช่ไม่รู้ แต่ว่าบางครั้ง ความคิดหรือว่า ความรู้สึกอะไรที่บางทีมันมันไม่ได้มองเห็นโทษมันไม่ได้มองเห็นเรื่องที่มันจะเกิดขึ้น คือการมองเนี่ยมันก็ต้องมอง อดีตมองปัจจุบัน มองถึงอนาคต ในการที่เราจะเรียนรู้ จะเรียกว่าเป็นกรณีศึกษา ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ท่านมีญาณสาม แล้วเกิดญาณเครื่องรู้พิเศษอีกสาม ญาณสามในที่นี้ก็คือเครื่องรู้ความจริง สัจจญาณ กิจญาณกตญาณ คือรู้ว่าชีวิตเนี่ย มันมีความจริงที่เราต้องยอมรับ ความไม่เที่ยงความทุกข์ชีวิตที่เราไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้ อันนี้เป็นความจริงที่เราต้องยอมรับ แล้วก็กิจญาณ ญาณคือเครื่องรู้ถึงกิจที่ควรทำ ว่าเราเกิดมาเราจะเกิดมาอย่างไร แก่อย่างไร เมื่อเราเจ็บป่วยเราจะต้องทำใจอย่างไร เมื่อเราจะตาย เราจะต้องจัดการกับชีวิตอย่างไร ก่อนที่เราจะตาย อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องรู้ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราต้องทำ คือกิจญาณ เครื่องรู้ในการทำกิจ แต่ยังไม่สำเร็จนะ คือต้องไปทำก่อน ถ้าเราสามารถไปทำในสิ่งเหล่านั้นให้สำเร็จกตญาณ คือการกระทำที่จะให้เกิดความสำเร็จ ในการที่จะสามารถที่จะยกจิตใจเราให้สูงขึ้นเจริญขึ้น หรือว่าสามารถที่จะปล่อยวาง ในการที่ทำให้เรานี่สามารถที่จะ เข้าถึงธรรม หรือว่าบรรลุธรรม หรือว่าหลุดพ้น ถ้าให้เราแบบพิจารณาในหลัก ในพุทธะ ผู้รู้ ผู้รู้คืออะไร คือ สัจจญาณ คือเราต้องรู้อ่ะ ผู้ตื่นคืออะไร กิจญาณ คือไม่ประมาท ผู้เบิกบานคืออะไร กัตญาณ การที่เราสามารถรู้แล้ว เราไม่ประมาท แล้วเราก็ทำ ในสิ่งเหล่านั้นโดยที่แบบ เตรียมพร้อม เราก็จะไม่ห่วงมาก เราก็จะแบบทำจิตใจเราให้สบาย เตรียมพร้อม แล้วก็เตรียมใจเข้าใจ ในการที่จะรองรับความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ถ้าความกังวลเหล่านี้มันไม่เกิดขึ้น มันเหมือนดับวัฏฏะสงสารในจิต เหมือนละการเวียนว่ายในจิต เพราะมันไม่ได้ห่วงเรื่องเกิด ไม่ได้ห่วงเรื่องแก่ ไม่ได้ห่วงเรื่องเจ็บ ไม่ได้ห่วงเรื่องตาย ถ้าเราสามารถที่จะปล่อยวาง หรือว่าเข้าใจ ในการเกิดแก่เจ็บตายได้ อันนี้การแบบเวียนว่ายในจิตเรานี่มันก็เริ่มดับแล้ว ไอ้เรื่องเหตุปัจจัยกรรมอะไรต่างๆที่มันจะเวียนว่ายตายเกิด ไปสู่ภพหน้าชาติหน้าเมื่อเราตายแล้ว อันนั้นมันยังไม่ถึง เราเอาเนี่ยในจิตใจเราเนี่ย ถ้าเราสามารถปฏิบัติให้จิตใจเราพร้อม คือไม่กังวลเรื่องเกิดอีก เกิดอีกก็ไม่กังวล จะแก่ก็ไม่กังวล จะเจ็บจะป่วยเราก็ไม่กังวล ถึงเราจะตายเราก็ไม่กังวล วัฏฏะสงสารในจิตใจเรานี่ มันเหมือนเราหลุดออกมา คือไม่ไปเครียด ไม่ไปห่วง ไม่มีความรู้สึกแบบ เหมือนกับกลัว ในการที่เราจะต้องเกิดแก่เจ็บตายอีกเพราะว่าจิตใจเรานี่มันพร้อมมันมีบุญที่จะเป็นที่พึ่ง มันมีธรรมะที่จะเข้าใจ ที่จะนำไปหรือว่าปล่อยวางไม่ให้เราทุกข์ไม่ให้เราแบบ อะไรที่มันจะทำให้เกิดภัยเกิด ความเดือดร้อนในจิตในใจที่จะส่งไปถึงภพหน้าชาติหน้า อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี่ เราจึงต้องรู้ ความจริงให้ได้ แล้วก็ตื่น แล้วก็ทำเพื่อให้จิตใจเรามันเบิกบานได้รับผลจากการปฏิบัติที่ถูกต้อง อันนี้คือญาณสามในอริยสัจสี่ แต่ญาณเครื่องรู้ที่มันผุดขึ้นมาที่นี่ ที่เราจะสามารถพิจารณา ให้เห็นแบบ ความจริงที่มันเวียนว่าย ในอดีตหรือว่าในปัจจุบัน คือเรื่องอดีตเนี่ยเราไม่รู้หรอกเพราะว่าเราไม่ได้ตรัสรู้เหมือนพุทธเจ้า แต่ถ้าเรามาพิจารณา ที่ว่าบุพเพนิวาสานุสติญาณ คือสามารถระลึกไปถึงเรื่องเก่าๆอดีต ถ้าพูดถึงเรื่องญาณอย่างรู้อดีตชาติ ที่ว่าพระอรหันต์พระอริยะ หรือว่าผู้มีแบบ ญาณฌานที่สามารถที่จะเกิดญาณ ระลึกชาติได้ อันนี้ก็ระลึกไปถึงอดีตชาติว่าเราทำอะไรมาบ้างเพื่อพิจารณาเด้ ไม่ให้หลง การระลึกถึงอดีตเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดี ในการที่เราจะพิจารณาให้เกิดความเข้าใจในธรรม ไม่ใช่ว่าไปติดไปยึดอะไรอาวรณ์ มันจะมีคำกล่าวว่าการที่เราระลึกถึงอดีตเนี่ย ไม่ควรคิดถึง ด้วยอะไร เพราะการอะไรในอดีตเนี่ย มันทำให้เราเป็นทุกข์ การที่กังวลหรือเครียดในอนาคตที่เรื่องยังมาไม่ถึงเนี่ยมันก็เป็นทุกข์อีก ไม่ใช่ว่าโอ้ยพุทธเจ้าไม่ให้คิดถึงอดีต เรื่องอะไรต่างๆอดีตก็ละไปแล้วอนาคตก็ยังมาไม่ถึง เราจะต้องไม่แบบไปคิดถึงเรื่องอดีตไม่ต้องไปคิดถึงอนาคตไม่ใช่ คือในเรื่องการกระทำนี่เราเน้นที่ปัจจุบัน แต่ว่าในเรื่องอดีตเราเนี่ยแบบไปอะไร ในอนาคตอย่าเราไปอย่าไปกลัว อย่าไปเครียด คือคนมันจะติดอดีตแบบอะไรอาวรณ์ไม่ได้พิจารณาด้วยปัญญา ไปหลงในอนาคตแบบเพ้อฝันจนเกินหรือว่ากลัวจนเกิน อันนั้นมันก็เลยทำให้ไม่ได้ประโยชน์ แต่เมื่อเราระลึกถึงอดีตเนี่ยพุทธเจ้าก็ได้ยกเรื่อง พระเจ้าห้าร้อยชาติ พระเจ้าสิบชาติ แต่ละชาติแต่ละชาตินี่ ก็จะมีธรรมะซ่อนอยู่ ในการสร้างบารมี ที่อาตมาพูดเมื่อเช้าว่าการที่เราจะสร้างบารมี เป็นเรื่องที่สำคัญ ไม่ใช่ว่าเราจะไปคิดถึงอดีตที่เราเคยสร้างบุญสร้างกุศลมา บางคนก็ไปอธิษฐาน ขอให้สิ่งที่เราสร้างมาในอดีตบุญกุศลอันใดที่เราสะสมมา ขอให้มาช่วยเราให้เราสำเร็จให้เราเจริญ อดีตที่ท่านทำน่ะ เราได้รับผลแล้วเนี่ย เนี่ยที่เราเกิดมาเนี่ย บุญที่เราสร้าง สิ่งที่เรารักษา ภาวนาที่เราปฏิบัติเนี่ย ทำให้เราได้รับผลในชาตินี้เนี่ย เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เราได้พบพุทธศาสนา ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสร้างมาด้วยเหตุ แห่งบุญคือบารมีที่เราทำแล้วเราจะไม่เรียกร้องบุญเก่าหรือว่าบารมีเก่าที่เราเคยสร้างมามาช่วย ก็เราได้แล้วเนี่ย ถ้าเราอยากรู้ว่าอดีตเราสร้างอะไรมา เราก็ดูปัจจุบันเนี่ย เราเป็นอย่างไรเราได้อย่างไร ถ้าเราอยากรู้ว่าอนาคต เราจะเป็นอย่างไรเราจะได้อะไร เราก็ดูที่ว่าเราทำอะไร เป็นอะไรกับทำอะไรเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ คือเป็นอะไรเป็นอย่างไรเนี่ยอันนี้คืออดีตที่เราทำ ทำอย่างไรปฏิบัติอย่างไร อันนี้คือเป็นอนาคตที่เราจะได้ ฉะนั้นบารมีที่เราสร้างมานี่เราได้แล้ว ถึงจะไม่ทั้งหมดทั้งมวลหรือว่ายังไงอันนี้ก็ไม่รู้ล่ะ แต่เราได้มาแล้ว ถ้าเราไม่ได้สร้างบุญมาเราไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ถ้าเราไม่ได้ศึกษาธรรมถ้าเราไม่ได้เหมือนกับสร้างสิ่งเหล่านี้มานี่ เราจะได้มาบวช เราจะได้มาปฏิบัติ ถ้าเราไม่รักษาศีลมาเราจะมีร่างกายสมบูรณ์ไหม เราจะได้มีความเพียบพร้อมในส่วนหนึ่งที่เราได้เนี่ยอันนี้คือบารมี ที่เราสร้างมา ถ้าเราจะมาอ้อนวอนหรือว่ามาร้องขอขอบารมีที่เราทำที่เราสร้างให้มาช่วยเราให้สำเร็จให้เจริญ อันนี้เราอาจจะแบบ ไม่ได้อย่างที่เราคิดไม่เป็นอย่างที่เราหวังเพราะบารมีที่เราสร้างมานะเราได้แล้วได้เกิดมาแล้วได้รับผลแล้ว บารมีที่เราจะทำ บารมีที่เราจะสร้างเนี่ย ถ้าเราอยากได้เนี่ยอยากเป็นเราต้องทำเอาอีกมาเนี่ย เราต้องทำในปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราอยากได้อะไรที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหรือว่าในปัจจุบันเนี่ย เราต้องทำในวันนี้ทำในชาตินี้ ถ้าจะให้ดีคือทำเดี๋ยวนี้ เราอยากเป็นอะไรเราอยากได้อะไร เราไม่ต้องไปร้องขอบารมีเก่า ไม่เลยร้องขอสิ่งที่เราสร้างมา เราต้องมาทำเอาต้องมาปฏิบัติเอา เราถึงจะได้เราถึงจะเป็น ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี่ที่เรามาบวชมาปฏิบัติท่านอย่าไปอ้อนวอนอย่าไปบนบานซึ่งพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราทำอย่างนั้น จะยกเรื่องอะไรต่างๆก็แล้วแต่ตั้งแต่เรื่องของ คนของพระรัตนตรัยกราบไหว้สักการะพุทธเจ้าก็ไม่ได้สอนว่าให้เราไปอ้อนวอนพุทธเจ้าให้ช่วยเรา ให้เราเจริญให้เราสำเร็จอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราได้อย่างที่เราปรารถนา อ้อนวอนเทวดาหรือว่าบุคคลอื่นให้มาช่วยให้เราสำเร็จเจริญ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันอยู่ที่เหตุ พุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราแบบไปอ้อนวอนไปบนบาน แต่สอนให้เรากระทำ เชื่อในกรรม เชื่อในผลของกรรม เชื่อในความเพียรความพยายาม ในการที่จะกระทำกรรมนั้นว่าถ้าเราทำ เราจะได้เราจะสำเร็จเราจะเจริญ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายก็มาสร้างนะเนี่ย เมื่อเราระลึกถึงอดีตก็เอาสิ่งเหล่านั้นเป็นบทเรียน จะเป็นชาติก่อนก็ดีถ้าใครระลึกได้นะ หรือว่าชาตินี้ก็ดีนี่ ที่เราได้รับผลในทุกวันนี้หรือว่าเป็นอยู่อย่างนี้ก็เพราะว่าตอนที่เราเป็นเด็กหรือตอนที่เราเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ย เราจะเรียกว่า เราไม่ได้สร้างบุญสร้างบารมีหรือว่าสร้างสติปัญญาให้กับตนเอง จะไปโทษใครไม่ได้นะ ที่เราไม่มีความรู้นี่ก็เพราะเราไม่ ไม่ตั้งใจเรียน หรือว่าเราไม่มีความเพียร เราไม่ได้สนใจ ที่เราไม่ร่ำรวยนี่ก็เพราะเราไม่มีความขยันไม่มีความอดทนไม่ได้ตั้งใจเต็มที่ หรือว่าอะไรหลายอย่างที่แบบ เราแบบประมาท เราจะไปโทษพ่อโทษแม่หรือว่าโทษใครโอ้ย คนอื่นเขาได้เพราะอย่างนั้นเพราะอย่างนี้คนที่เขาจนกว่าเรา คนที่เขาแย่กว่าเรา เขายังได้ดีกว่าเราเขายังเจริญกว่าเรา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ใช่ว่าใครไปช่วยเขาหรอก ก็เขานั่นแหละช่วยตนเองเอา พัฒนาตนเอง ถ้าเราคิดอย่างนี้มันจะไม่โทษคนอื่น มันจะโทษใคร มันก็ต้องพิจารณาตนเอง ว่าเราจะต้องทำอย่างไรไม่ให้มันเกิดสิ่งเหล่านั้นอีกทีนี้ แต่เราก็ยังโชคดีเรายังโชคดีนะเราจะไปคิดว่าเราโอ้ย เหมือนกับไม่ได้ไม่ดีไม่เป็นอย่างนั้นเรามันชั่วเรามันเลว หรือว่าเรามันเป็นคนไม่ดีไม่ใช่ เราก็มีดีของเรา แต่ว่าเราจะแบบทำอย่างไรให้มันดีกว่านั้น หรือว่าดีกว่านี้ เมื่อเราคิดถึงอดีตเราก็พิจารณาโดยธรรม แล้วเราก็วางแผน สัมมาสังกัปปะวางแผน ในการที่เราจะทำอะไรให้มันดีกว่านี้ การกระทำอะไรทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีแผน การศึกษาหรือว่าการปฏิบัติ ก็มีแผน ธรรมะคำสอนพุทธเจ้าที่สอนเรานั่นคือแผนด้วยนะ มันแผนที่ ที่ให้เราได้เข้าไปสู่การเดินทางตามแผนที่นั้น ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้นะ ท่านสอนให้เราทำอะไร ถ้าในเรื่องของการศึกษาก็ไตรสิกขา สอนให้เรารักษาศีลสอนให้เราภาวนาเจริญสมาธิ สอนให้เราเจริญปัญญาเพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจ ถามว่าการสอนของท่าน เราได้ศีลหรือยัง เรามีสมาธิหรือยัง เรามีปัญญาหรือยังยัง แต่ว่ามันเป็นอะไรมันเป็นแนวทางมันเป็นแผนที่ให้เราศึกษา เราก็มาสู่การศึกษาที่นี่ ศึกษาว่าศีลมีอะไรบ้าง ที่เราต้องศึกษา ศีลห้าศีลแปด ศีลเณรศีลพระ ศีลที่เรียกว่าปริสุทธิศีลสี่อินทรีย์สังวรศีลปาติโมกขสังวรศีล หรือว่าการแบบพิจารณา อะไรต่างๆที่เราจะต้องเนี่ยปัจจัยสี่ อาชีวะปริสุทธิศีล การเลี้ยงชีพ อันนี้ก็เป็นศีลทีนี้ ศีลที่เรียกว่าเป็นอริยกันตศีลศีลที่ต้องขัดเกลาตนเอง ในความเพียร สัมมาวายาโมนะเพียรในการละชั่ว เพียรในการที่ไม่ให้ความชั่วมันเกิดขึ้นอีก เพียรในการที่ทำความดีรักษาความดีให้มันยิ่งขึ้น ศีลนั่นแหละศีลข้อเล็กข้อน้อยจนเป็นศีลเรื่องที่มันแบบ สำคัญอีกระดับหนึ่งจนถึงสำคัญที่สุด เมื่อเราศึกษาแล้วเราก็ เข้ามาสู่การแบบ รักษา คือศึกษาแล้วเข้ามารักษา รักษาตนเองด้วยศีลสมทานละศีลห้าก็ดีศีลแปดก็ดี ศีลเณรก็ดีศีลพระรักษา ถ้ามันขาดก็รักษาใหม่ พยายามที่จะให้มันยิ่งขึ้น การแบบเราแบบ ไปล่วงเกินข้อเล็กข้อน้อยนี่ ก็ยังไม่อาภัพได้ คือยังสามารถที่จะ มีโอกาสบรรลุธรรมได้ แม้แต่ปาราชิกเนาะ แต่ว่าต้องสึกออกไปนะ ถ้าปาราชิกแล้วจะมาบวชอยู่แล้วมาหลอกลวงนี่อันนี้ไม่ใช่ละ ในครั้งสมัยพุทธกาลยังกล่าวถึงพระปาราชิก แต่พอรู้ว่าตนเองปาราชิกอะรีบสึกเลย แล้วก็ปฏิบัติธรรมต่อทำความเพียรต่อก็สามารถที่จะเข้าถึงธรรม อันนี้ตามตำรานะไม่ใช่ว่าอาตมาไป รู้จริงอะไรขนาดนั้นแต่ว่าตามที่กล่าว คือถ้าเราแบบล่วงเกินแล้วเราก็สึก แล้วก็ไปตั้งใจปฏิบัติเป็นคฤหัสถ์ก็ดีเป็นแบบ อะไรที่มันอยู่ได้เนี่ยแม้จะเป็นสามเณรอย่างเงี้ยเป็นพระไม่ได้ก็เป็นสามเณรไปก็ปฏิบัติธรรมไป แต่ที่มันผิดคืออะไรรู้ไหม มันหลอกลวง ตัวเองแบบ ผิดพลาดไปแล้วยังหลอกลวงว่าตนเองเป็นพระ เป็นบาปเป็นกรรมเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นสิ่งที่แบบเหมือนกับเป็นโจร อันนั้นละ ไม่สามารถที่จะก้าวข้ามอบาย ก็มีแต่จะไปสู่นรก อันนี้จึงเป็นส่วนที่สำคัญ ถ้าเราผิดแล้วเราก็กลับเนื้อกลับตัวใหม่ตั้งใจใหม่ เรื่องของความผิดนั้นก็รับโทษไป เราไม่ต้องไปห่วงหรอกใครแบบทำผิดแล้วไม่ไม่ได้รับผิดนี่บางคนเนี่ยเวลาคนอื่นทำผิดเนี่ยตอนนี้เองไปทุกข์กับเขากลัวเขาไม่ได้รับโทษกลัวเขาแบบไม่ได้แบบ เหมือนถูกลงโทษ คนที่เป็นทุกข์คือใครคือเรานี่ ทั้งที่เราไม่ได้ไปทำผิดกับเขาแต่เราไปเป็นทุกข์เพราะว่ากลัวเขาไม่ถูกลงโทษ ไปแบบ โกรธหรือว่าไม่พอใจ มันทำชั่วแล้วมันทำไมไม่ได้รับผลมันทำชั่วแล้วทำไมมันยังไม่ อะไรอย่างนั้นอย่างนี้ คือเราไม่ต้องไปห่วงก็หรอกว่าเขาจะไม่ได้รับนะ เพราะว่ากรรมนะมันมีผลอยู่แล้ว แต่เราเนี่ยมารักษาจิตตนเองให้ได้เนี่ยอย่าไปทุกข์เพราะความชั่วของคนอื่นแล้วอย่าไปทุกข์เพราะว่าเขายังไม่รับโทษเพราะอะไรเพราะเราไปรับโทษแทนเขา จากที่เราทุกข์ทรมานใจนี่ เขาทำชั่วก็ทำบาปกรรมเขายังไม่ให้ผล บุญเขายังมีอยู่ แต่วันหนึ่งเขาก็ต้องรับผล แต่เรามันไม่มีสติ หรือว่าเรามันไม่มีปัญญา ไปหลงไปยึดมั่นความชั่วเขา มาทำให้ตนเองตกนรกแทนเขา ไม่ได้ตกนรกตายแล้วแต่ว่าตกนรกทุกข์ ทรมานใจ เวลาไหนเนาะมันถึงจะได้รับโทษยามใดมันจังสิถือเขาด่า ยามใดเขาจังสิแบบนั่นนี่มันเนี่ยมันแบบโอ้ยมันทุกข์จังสันลำบากจังสิ เขาไม่ได้เป็นอะไรเลยบางคนมันยังไม่ถึงเวลา เจ้าว่าผู้ตกนรกคือใครเจ้าของนี่ ฉะนั้นเวลาที่เราเห็นคนทำชั่วเห็นคนทำอะไรไม่ดีนี่เราอย่าไปตกนรกแทนเขาเด้ นี่อย่างอย่าเห็นเขาตกนรก ไปมาเจ้าของก็เลยตกนรกแทนเขา อย่างเขาได้รับผลเจ้าของก็ได้รับผลแทนเขาไม่ได้รับผลแบบไปติดคุกหรือไปตกนรกแทนเขาเลยจะว่ารับผลทางจิตใจ ที่เราไปทุกข์กับความชั่วของเขาทุกข์อยากให้เขาได้รับผลชั่วของเขา คนที่มีความทุกข์คือเราเองเนี่ยเราทรมานเราเครียดเรากังวลเพราะเราอยากให้เขาได้รับความทุกข์ อันนี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญในจิตใจของเราที่เราแบบ เหมือนกับไปหลงไปยึดมั่นถือมั่นจนทำให้ตนเองเป็นทุกข์ทั้งที่เราไม่ได้ไปทำ ดังนั้นพวกเราทั้งหลายนี่ เราจึงต้องพิจารณาศึกษา ศีลก็ศึกษา สมาธิก็ศึกษาไปเนี่ย ว่าการทำสมาธิต้องทำยังไงเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด ตำรานะธรรมะนะเหมือนเป็นแผนที่เป็นแฟรนไชส์ถ้าพูดแบบสมัยใหม่คือเป็นรูปแบบ เป็นแนวทาง เวลาเราจะมานั่งสมาธิเราจะนั่งยังไง เวลานั่งแล้วมันจะเกิดผลยังไง ผลที่ได้รับมันจะมีแบบให้เราได้รับรู้อะไรยังไง แต่มันยังไม่เกิดนะ อืมเราอ่านเราศึกษา ฉะนั้นเรื่องของหลักการ หรือว่าวิธีการปริยัติ เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะ นักปฏิบัติเนี่ยท่านอย่าไปหลงประเด็น แล้วไปดูถูก ปริยัติไปดูถูกตำรา เพราะว่าปริยัติตำรานะเป็นหลักธรรมคำสั่งสอนที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว และสามารถสืบต่อมาถึงเราเนี่ยก็ถือว่าโชคดีมากแล้ว ที่เราได้ปฏิบัติที่เราได้ศึกษานี่ก็เพราะว่าตำรา เพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านอาจจะไม่ได้บรรลุธรรมท่านอาจจะแบบ ไม่ได้เป็นพระอริยะ แต่ท่านทรงจำเป็นพระหูสูตรเป็นนักศึกษา ที่บันทึกก็ดีหรือว่าแนะนำสั่งสอนสืบต่อมาก็ดี ปริยัตินี่จึงเป็นเรื่องที่สำคัญในเบื้องต้น หลักการวิธีการ และผลที่เราจะได้รับเราก็ต้องรู้ต้องศึกษา ถึงเราจะยังไม่ถึง เมื่อเราลงมือปฏิบัติมันก็จะมีข้อเปรียบเทียบหรือว่าประเมิน ในสิ่งเหล่านั้นว่ามันใช่ไม่ใช่ ถึงจะไม่ถูกต้องทั้งหมดแต่เราก็สามารถที่จะพิจารณาได้ว่าเออถ้าเราปฏิบัติอย่างนี้แล้วนี่มันเกิดอย่างนี้มันไม่ใช่แล้วเรามาหลงทางแล้วเราต้องเริ่มต้นใหม่ไปศึกษาใหม่ เราไปติดมีฤทธิ์มีเดชโอ้ยบอกเลขบอกหวยอยาก ได้เอกลาภให้คนศรัทธาให้คนยกย่องห่วย ปฏิบัติไปปฏิบัติมามันโมเมนแนวได้เนี่ยเออ ไปเอาไหมตั้งใจไหม เราก็จะได้เข้าใจว่าอะไรควรไม่ควรจนถึงปัญญา ที่เราต้องศึกษา ปัญญาจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ปัญญาที่เกิดขึ้นจะนำไปทำอะไร ทำอย่างไรจะให้ปัญญาเจริญ ท่านก็บอกอยู่แล้ว สุตตมยปัญญา จิตตมยปัญญา ภาวนามยปัญญา ปัญญาที่เกิดขึ้น ที่จะให้เราเกิดความรู้ความเข้าใจ ในการที่จะเป็นละชั่ว ในการที่จะไปทำความดี ในการที่ให้เราไปแบบขัดเกลาตนเอง เพื่อให้จิตใจเรานี่ มันละ มันลด มันปล่อย มันวาง ความเศร้าหมอง กิเลสตัณหา อันนี้เราไปศึกษาดู แล้วก็มาปฏิบัติ ปฏิบัติยังไง นี่แล้วมาฟังนี่ ฟังนี่ ปฏิบัติได้นี่ อย่าคิดว่าการมาฟังนี่ไม่ใช่การปฏิบัติ นี่แหละตัวปฏิบัติอย่างหนึ่ง แล้วก็สำคัญด้วย ในสมัยพุทธกาลเนี่ยผู้บรรลุธรรมเพราะการฟังนี่เยอะมาก ยังไม่ได้บวชก็มี เคยทำชั่วมาแล้วมาฟังธรรม ยังไม่มีศีล แต่ว่าสามารถที่จะมีปัญญาเข้าใจก็มี การฟังจึงเป็นส่วนที่สำคัญในเบื้องต้น เมื่อฟังแล้วก็ต้องไปปฏิบัติอย่างแบบนี้ จิตตมยปัญญา พิจารณาในธรรมเหล่านั้นให้ละเอียดให้ลึกซึ้ง เพื่อให้เกิดความเข้าใจ ถ้ายังไม่เข้าใจหรือว่ายังไม่ลึกซึ้ง ยังไม่สามารถละชั่วได้มาก ก็ต้องไปฝึก การไปฝึกเนี่ยคือการภาวนา หาวิธีหาอุบายที่จะมาขัดเกลาไปธุดงค์ไปเข้ากรรมฐาน หรือว่าไปแบบถือข้อวัดอะไรที่มันจะ เคร่งครัดเข้มงวด ลองดูพิสูจน์ดู จนสามารถตนเองนี่ละได้มากขึ้น หรือว่าสามารถที่ทำให้เกิดธรรมะเพิ่มขึ้น อันนี้ก็จะนำเราไปสู่ความเจริญ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายก็เอาประโยชน์ให้มันได้นะ ธรรมะก็เป็นเรื่องที่เราจะต้อง สร้างให้มันเกิดขึ้นกับตนเอง ที่ได้กล่าวว่า ชีวิตเราต้องพึ่งตนเองให้ได้ ทางโลกก็ดี ทางธรรมก็ดี สุดท้ายไม่มีใครจะช่วยเราได้ เท่าตัวเราเอง แต่เราต้องหาให้ตนเอง ให้ตนเองมี ให้ตนเองได้ แล้ววันหนึ่งเราจะไม่ลำบาก เราจะไม่เดือดร้อน เพราะเราช่วยตนเองได้แล้ว ทางโลกก็ดี ทางธรรมก็ดี ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรม ในคุณงามความดีในพระศาสนา จงบังเกิดมีแก่พวกเราทั้งหลาย ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเถิด